มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวนาแก้ไขด่วนธกส.โอนเงินเข้าให้ไม่ได้ค่ะ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมเพจพืชเศรษฐกิจไทยได้โพสต์ข้อความระบุว่า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เปิดเผย ว่าการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 500 บาททางธกส.ได้โอนให้เกษตรกรไปทั้งหมดแล้ว 4.5 ล้านครัวเรือน ตามที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ แต่ว่าล่าสุดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่าโอนเงินไม่สำเร็จจำนวนหนึ่งแต่ว่าไม่มากค่ะ สาเหตุเพราะว่าบางบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวหรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว ให้ทายาทคนที่เสียชีวิตนำเอกสารมายืนยันตนได้นะคะ เช็คการโอนเงินช่วยเหลือไร่ละ 500 บาท อีกครั้งที่นี่โดยเช็คเงินเข้าได้ 4 ช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เช็คสถานะโอนเงินที่ลิงก์ของธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์และการเกษตรค่ะ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก กดค้นหา 2. เช็คจาก ATM 3. ปรับสมุดเงินฝากธนาคารที่ธนาคารค่ะ 4. กดสมัครเช็คเงินเข้าออกผ่านไลน์ของธกส.ฟรีนะคะ โดยกดแอดเพื่อนใช้ ID หากตรวจจากลิงก์ไม่ได้ลองตรวจสอบด้วยวิธีอื่นดูนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆจากเพจพืชเศรษฐกิจไทยและขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ